ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สามร้อยสิบเจ็ด ในเช้าของวันที่ สามสิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักสงฆ์พุทธโภคิน ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ขอเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ถึงสภาวธรรมนี้ว่า บัดนี้นั้น ธรรมกึ่งพุทธกาลได้เกิดขึ้นแล้ว หนทางสู่ความพ้นทุกข์ ในกึ่งพุทธกาลก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ทั้งภาคกายทิพย์และกายหยาบ ก็พร้อมแล้ว ที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ลูกจึงปรารถนา ขอเฝ้าทูลถาม อย่างนี้ว่า บุคคลผู้ที่จะรับการช่วยเหลือนั้น เขาจะต้องประพฤติตนอย่างไร ทำยังไงบ้าง จึงจะสามารถ ได้รับการฉุดช่วยการช่วยเหลือที่เต็มที่ ที่เขาทั้งหลายจะสามารถ เข้าถึงความดีความพ้นทุกข์ พบกับความสุขเป็นลำดับ จนถึงระดับสูงสุดคือพ้นทุกข์อย่างถาวรนะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เดชแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้เดชนะ ฟังให้เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้ว ก็น้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่บอกต่อแก่จิตทั้งหลาย ผู้ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ผู้ที่ปรารถนาจะมีความสุข ผู้ที่ปรารถนา จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงคือพระนิพพาน เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะได้เข้าใจ รู้ว่าตนนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง เพื่อได้รับการจุดช่วย ลูกจงกล่าวแก่พวกเขาทั้งหลาย ตามเราตถาคตดังนี้เถิดว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้นั้น กาลเวลาหมุนรอบมาถึงกึ่งพุทธกาล คือครึ่งหนึ่งของการเผยแผ่ประกาศธรรม จากเราตถาคต ผู้ซึ่งบำเพ็ญบารมีมายาวนาน นับกาลเวลาไม่ได้ ผู้ซึ่งออกบวชตรัสรู้ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประกาศเผยแผ่ธรรม สร้างธรรมให้ก่อเกิดขึ้นในโลก และเผยแผ่ธรรมนั้น ให้ครบห้าพันปี ซึ่งบัดนี้ได้เวลาถึงกึ่งศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าน้อย ก็ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วจากการวางแบบวางแผนงาน ในการเผยแผ่ประกาศธรรม และบัดนี้ หลักสูตรค้นหาตัวตน คือ ขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆที่ลูกทั้งหลาย จะได้อาศัยขั้นตอนเหล่านั้นเพื่อพ้นทุกข์เป็นลำดับ ตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ตั้งแต่พ้นทุกข์ชั่วคราวจนถึงการพ้นทุกข์อย่างถาวร หนทางเหล่านี้ ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลก แล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่พร้อมจะจุดช่วยช่วยเหลือลูก ทั้งภาคกายทิพย์ คือมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ องค์พระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์ พระผู้หลุดพ้น ผู้ไปสู่แดนพระนิพพาน ผู้อยู่ในเมืองแก้วเมืองทิพย์นิพพานนั้น ต่างก็รวมพลังลงมาเป็นสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะเป็นธรรมกึ่งพุทธกาล เป็นหนทางแห่งความหลุดพ้น รวมพลังลงมา คลุมโลกจักรวาลวัฏสงสาร คลุมลงมาเปิดทิศเปิดทาง ให้แก่ลูกทั้งหลายแล้ว ฉะนั้นลูกเอ๋ย กายที่ผู้สูงสุดคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ก็ได้ส่งพลังมาช่วยเอียงเต็มที่เต็มกำลัง องค์พระพุทธเจ้าน้อยก็ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลก น้อมธรรมสื่อธรรมลงสู่โลก องค์พระโพธิสัตว์น้อยใหญ่ทุกพระองค์ ต่างก็เสด็จลงสู่โลก เพื่อฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ทั้งภาคกายทิพย์ และภาคกายหยาบ ก็มีครูบาอาจารย์ มีผู้ที่สามารถที่จะชี้ทางบอกทางแก่ลูกทั้งหลาย มีผู้ที่เป็นครูพี่เลี้ยง คอยดูคอยจุดช่วย ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย หนทางได้พร้อมแล้ว บุคคลผู้จะฉุดช่วยลูกทั้งหลายก็ได้พร้อมแล้ว ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ลูกทั้งหลาย ก็ได้รับ การฉุดช่วยช่วยเหลือเอียงเต็มใจเต็มกำลัง ฉะนั้นหากลูกนั้นเป็นบุคคลผู้ที่ มีความตั้งใจแล้วว่า ตนนั้น มีความปรารถนาที่จะพ้นจากความทุกข์ มีความปรารถนาที่จะพบกับความสุข ปรารถนา ที่จะเป็นบุคคลหรือดวงจิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง ลูกก็จงประพฤติปฏิบัติ ตามธรรมทั้งเจ็ดประการดังต่อไปนี้ เพื่อง่ายต่อการฉุดช่วย เพื่อให้ลูกทั้งหลายได้รับการฉุดช่วยอย่างแท้จริง ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ลูกทั้งหลายนั้น ควรฝึกตนเอง ให้ตนนั้น มีความศรัทธาตั้งมั่น ต่อธรรมคำสอน แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความศรัทธาตั้งมั่น ต่อครูบาอาจารย์ผู้นำพาลูกปฏิบัติ มีความศรัทธาตั้งมั่น ต่อธรรมคำสอน ต่อแนวทางการปฏิบัติ ต่อหลักสูตรค้นหาตัวตน ต่อวิธีขั้นตอนต่างๆที่จะช่วยเหลือลูก ลูกจงฝึกตนเอง ให้เกิดความตั้งมั่น ตั้งใจ ศรัทธาตั้งมั่น อยู่บนหนทางเส้นนี้ เพราะคนเรานั้น ถ้าขาดศรัทธาแล้ว ทุกอย่างก็จบลง เพราะไม่มีความศรัทธาตั้งมั่น จึงไม่ทำตามคำสอน ไม่ทำตามแนวทาง ไม่ทำตามการชี้ทางบอกทาง ฉะนั้นลูกจงปลูกศรัทธา ขึ้นมาในใจของลูกเถิด เมื่อลูกมีความศรัทธาตั้งมั่น ต่อองค์พระพุทธ ต่อองค์พระธรรม ต่อองค์พระสงฆ์ ต่อครูบาอาจารย์ผู้ชี้ทางบอกทาง ต่อแนวทางหลักสูตรในการปฏิบัติ ลูกจะสามารถ เข้าถึงความดี ได้รับการชดช่วยที่มากลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดบ้าง ลูกนั้น ควรที่จะฝึกตนเองให้มีปัญญา คือควรที่จะรู้ ว่าตนนั้น ได้รับการชี้ทางบอกทางแบบนี้แล้ว ตนจะนำไปต่อยอด กับตนอย่างไร เมื่อตนเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ซึ่งเป็น สิ่งที่ละเอียดสิ่งที่เล็กน้อย สิ่งที่ลูกนั้นได้รับกระทบ ซึ่งอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องปรึกษาครูบาอาจารย์อยู่ในทุกเรื่อง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต ลูกนั้นต้องแก้ไขปัญหา และต้องข้ามผ่าน ด้วยตัวของลูกเอง ลูกก็ควรที่จะมีปัญญา ในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ช่วยตนในขั้นต้นก่อน เมื่อลูกนั้น จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ลูกก็จำเป็นที่จะต้องมีปัญญา น้อมเอาคำสั่งสอน จากครูบาอาจารย์ผู้ชี้ทางบอกทาง จากธรรมที่ได้ยินได้ฟัง รู้จักมีปัญญานำมาต่อยอด ทำในสิ่งที่ดีให้ก่อเกิดขึ้นและเจริญยิ่งขึ้นด้วยตัวของตนเอง โดยไม่ต้องไปฝากรายละเอียดทุกอย่างไว้ที่ครูบาอาจารย์ เราจะต้องรับผิดชอบตัวของเราเอง เราจะต้องฝึกให้เรามีปัญญาแก้ไขปัญหา มีปัญญาพลิกแพลงสิ่งต่างๆ ที่ได้รับกระทบมาที่ได้เรียนรู้มา ฝึกฝนไปทำให้เจริญยิ่งขึ้น ช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด โดยไม่โยนภาระให้กลายเป็นภาระของครูบาอาจารย์ซะทุกเรื่อง เพราะเฉพาะแค่ครูบาอาจารย์นั้นทำในส่วนที่จำเป็นให้แก่เรา นั่นท่านก็ทำจะไม่ทันจะไม่ไหวแล้วเพราะผู้คนที่อาศัยท่านนั้นมีมากมาย ท่านมีธรรมคำสอน มีการชี้ทางมีหลักสูตรมีแนวทางเอาไว้ให้ ท่านแนะนำเรา ชี้ทางเราในส่วนต่างๆที่จำเป็น เราก็ควรที่จะฝึกตนเอง ให้เป็นคนฉลาด เป็นผู้มีปัญญา รู้แก้ไขปัญหารู้วิธีต่อยอด ให้ตนเองนั้นเจริญขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย และลูกก็จะสามารถพัฒนาตนเองได้ไวสามารถฝึกฝนได้ไว เข้าถึงการจุดช่วย ได้รับการจุดช่วยที่ดีขึ้น รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ยต่อไปทำในประการที่สามลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ลูกนั้นควรที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ คือทำสิ่งใดควรตั้งใจที่จะทำไม่ใช่ทำเล่นๆทำเลาะแหละไปอย่างนั้น เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำทีเล่นทีจริง ไม่ใช่ทำเช่นนั้นลูก ลูกจะต้องมีความตั้งใจในสิ่งที่ตนจะทำ เช่นการมาปฏิบัติ ตั้งใจมาแล้ว การปฏิบัติก็ให้ตั้งใจปฏิบัติด้วย อย่าทำเป็นเล่นๆไป และจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำให้เห็นผล ทำให้สำเร็จอย่างแท้จริง ต่อไปทำในประการที่สี่ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้เถิดว่า การที่เรามาเรียนรู้ศึกษา เราควรที่จะเป็นเหมือนขวดน้ำที่เปิดฝาไว้รองรับ องค์ความรู้ต่างๆ เราควรที่จะเป็นเหมือนแก้วที่ยังไม่มีน้ำ พร้อมที่จะรองรับน้ำที่เติมเข้าไป ควรที่จะวางทิฏฐิอัตตาตัวตน วางความเป็นตัวเป็นตนความยึดมั่นถือมั่นในตน วางความคิด ความรู้ต่างๆที่เรานี้ ได้เรียนรู้ศึกษามา ลูกเอ๋ย ลูกจงพิจารณาให้ดีเถิดว่า หากเราเก่งขนาดนั้นจริง เราก็ต้องไม่ทุกข์แล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดในความทุกข์ได้ หากเราเก่งขนาดนั้นจริง เราก็คงจะไม่มาศึกษาเรียนรู้เพื่ออะไร หากเราดีขนาดนั้นแล้วจริง เรามันต้องดีกว่านี้ ต้องไม่ทุกข์อย่างนี้ต้องไม่มืดมิดอย่างนี้ ต้องไม่เป็นเช่นนี้ ฉะนั้นจงวางทิฏฐิอัตตาตัวตน ความรู้แล้วเก่งแล้ว ความรู้ดีถือดียึดมั่นถือมั่น ในตัวในตนนั้นลงเสีย และเปิดจิตของตนเอง น้อมรับทุกสิ่งที่ดีเข้าไปสู่ตนเถิดลูก แล้วลูกก็จะสามารถ ได้รับการช่วยได้รับการช่วยเหลือ ที่ดีขึ้น และจะได้รับการช่วยเหลือ อย่างรวดเร็วเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ง่าย ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า เมื่อลูกนั้นได้รับคำสั่งสอนได้รับรู้ถึงองค์ความรู้เรื่องราวต่างๆแล้ว ลูกสามารถที่จะฝึกฝนตน ให้ได้ก่อเกิดผลได้แล้วเพียงเล็กน้อย ลูกอย่าเพิ่งคิดว่าตนเองนั้น รู้แล้วเข้าใจแล้ว เข้าถึงแล้วดีแล้ว อย่าเพิ่งคิดเช่นนั้นอย่างนั้นลูก เพราะความรู้นั้นมีอยู่มากในโลก ความรู้เป็นสิ่งที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ความรู้นั้นกว้างขวางมีรายละเอียดมากมาย ฉะนั้นอย่าเพิ่ง คิดว่าได้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วลูก เรื่องราวของโลกจักรวาลวัฏสงสารมีอยู่มาก รายละเอียดแห่งธรรม จึงมีอยู่มากด้วยเช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลาย เมื่อได้เรียนรู้ได้เข้าใจบ้างเล็กน้อยแล้ว ก็ดีแล้ว อย่าคิดว่าตนรู้แล้วอย่าเพิ่งหลงอย่าเพิ่งเหลือง อย่าเพิ่งเก่งอย่าเพิ่งคิดว่าตนรู้เข้าใจเก่งแล้ว อย่าเพิ่งคิดเช่นนั้นลูก มันคือการหลงทาง จงวางใจให้เป็นกลางๆ จงตั้งใจศึกษาต่อไปเรื่อยๆ จงเปิดจิตเปิดใจให้กว้าง น้อมรับความรู้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วลูกจะเป็นบุคคลผู้ที่ฉลาด ผู้ที่รู้ตื่น ผู้ที่เข้าใจทุกสิ่ง อย่างกว้างขวาง ออกไปเรื่อยๆ อย่าปิดกั้นตัวเองด้วยการคิดว่า ตนได้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย เด็กนักเรียนเมื่อ เริ่มเข้าสู่ชั้นอนุบาล ก็ดีใจว่าได้ไปโรงเรียน เมื่อได้ท่อง กอไก่ขอไข่ ได้ท่องตัวอักษรที่จำเป็นได้ ก็ดีใจว่าท่องได้ เมื่อสามารถที่จะอ่านเป็นคำได้ ก็ดีใจว่าอ่านเป็นคำได้ แล้วยังต้องเรียนรู้ เลื่อนชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ จนจบระดับการศึกษา ในระดับประถมมัธยม และยังต้องเข้าสู่มหาวิทยาลัย เข้าสู่ชั้นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แล้วต่อให้จบปริญญาเอกแล้ว ก็ยังต้องกลับมาใช้ชีวิต และเรียนรู้กับเรื่องราวชีวิตจริง และต้องดำเนินชีวิตนั้นไปอย่างดี จึงจะสามารถ ที่จะทำให้ชีวิตนั้นดีได้ประสบความสำเร็จได้ มีนักเรียนนักศึกษามากมาย ที่เขานั้นมีองค์ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด การศึกษาธรรมก็เช่นเดียวกันลูก รู้เล็กน้อยอย่าเพิ่งคิดว่ารู้ รู้แล้วเข้าใจแล้วก็จงต่อยอด ความรู้ความเข้าใจนั้นไป จนกว่าเราจะเรียนจบ คือการสำเร็จบรรลุธรรมถึงระดับของ พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ และยังต้อง ดำเนินชีวิตตามเหตุแห่งธรรมชาติแห่งกฎแห่งกรรม จนกว่ากายสังขารนี้ จะแตกดับไป นี่คือเส้นทางของการเรียนรู้ธรรมลูก ฉะนั้นความรู้เพียงเล็กน้อยอย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งหลง อย่าเพิ่งเหลิงว่า รู้แล้วเข้าใจแล้วลูกเอ๋ย ลูกจะได้ต่อยอดความรู้ ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปทำในประการที่หก ลูกทั้งหลายจงพิจารณาธรรม ให้เข้าใจดังต่อไปนี้เถิดว่าการที่เรานี้มาเรียนรู้ศึกษากับครูบาอาจารย์ เราได้เลือกแล้ว ว่าเราจะมาศึกษากับอาจารย์นี้ เราก็ต้อง ตั้งใจ ที่จะเรียนรู้ศึกษาและเชื่อฟังคำตักเตือนบอกกล่าว จากครูบาอาจารย์ แสดงตัวเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย เป็นศิษย์ที่ดีเป็นผู้เรียนรู้ศึกษาที่ดี ฝึกฝนตนให้เป็นเช่นนั้น อย่าแสดงตัวเป็นผู้เก่งกล้า ผู้รู้มาก ผู้เข้าใจมากแล้วเก่งมากแล้ว อย่าแสดงตัวเป็นผู้ที่ ดื้อด้านไม่เชื่อฟังต่อครูบาอาจารย์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ครูบาอาจารย์คือผู้เดินอยู่บนหนทางเส้นนี้มาก่อน เมื่อท่านตักเตือนบอกกล่าวสิ่งใด จงเชื่อฟังท่านเถิดลูก แล้วลูกก็จะได้ดี จะไม่เจ็บตัว ด้วยการลองผิดลองถูก มากจนเสียเวลาจนอาจจะหลงทางไปอีก ฉะนั้นจงเชื่อฟังครูบาอาจารย์ เชื่อฟังคำตักเตือนบอกกล่าว จากครูบาอาจารย์เถิดลูก แล้วลูกก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ลูกทั้งหลาย เมื่อได้รับการจุดช่วยการช่วยเหลือ ได้เรียนรู้ได้เข้าใจในธรรมต่างๆหลักสูตรการปฏิบัติต่างๆก็จงตั้งใจ ฝึกฝนตนเองต่อไปเรื่อยๆ จนตนนั้น เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง เข้าถึงความพ้นทุกข์เป็นลำดับลำดับไป จนเข้าถึง การสำเร็จบรรลุธรรม ในระดับของพระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีจนถึงพระอรหันต์ จึงถือว่า โลกนั้นพ้นทุกข์ อย่างแท้จริงพ้นทุกข์อย่างถาวร เมื่อเราเป็นปุถุชนคนธรรมดา ต่อให้เราจะได้ดีเพียงใดก็ยังไม่แน่ว่า เราอาจต้องตกนรกใน เวลาใดเวลาหนึ่งที่เราผิดพลาด พลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราอาจต้องเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย ฉะนั้นเราควรทำให้เรา กลายเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เราจะได้เหลือภพชาติเพียงแค่หนึ่งถึงเจ็ดชาติ และไม่กลับมาเกิดอีก เราจะได้พ้นนรกอย่างแท้จริง จะได้ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก และเราจะได้ ต่อยอดความดี ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปสู่ การเกิดเพียงหนึ่งชาติ คือพระสกิทาคามี การเกิดบนพรหมโลก และเข้าสู่พระนิพพานคือพระอนาคามี การเข้าสู่พระนิพพานเลย ก็คือพระอรหันต์ เราจะได้สุขถาวรสุขแท้จริง ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว จงน้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่บอกต่อ แก่ดวงจิตทั้งหลาย ให้ดวงจิตทั้งหลายนั้น ได้ทำความเข้าใจถึงการวางตัวแบบไหนทำอย่างไรบ้าง จะได้เป็นบุคคลผู้ที่ ได้รับการฉุดช่วย จากธรรมกึ่งพุทธกาลจากครูบาอาจารย์ทั้งโลกทิพย์และกายหยาบ ให้เขาทั้งหลายเกิดความรู้แจ้ง ว่าต้องมีความศรัทธาตั้งมั่น ต้องมีปัญญาของตนเองที่จะนำพาตนเองและแก้ไขปัญหาเล็กน้อยของตน ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำให้ถึงซึ่งความสำเร็จอย่างแท้จริง ต้องวางทิฏฐิอัตตาตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นในตนลง ต้องเป็นบุคคลผู้ที่ ฝึกฝนตนเอง ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหลงกับความสำเร็จหรือสิ่งที่ได้รับเพียงเล็กน้อย ต้องเป็นบุคคลผู้ที่ ทำตัวทำตนให้ว่านอนสอนง่าย เชื่อฟังคำตักเตือนบอกกล่าว จากครูบาอาจารย์ ต้องทำให้ตนนั้นเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงเป็นลำดับลำดับไป ตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย จงตั้งใจเช่นนี้อย่างนี้เถิดลูก
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ที่ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมเหล่านี้ ให้ลูกทั้งหลายได้ฟัง ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมแล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปเผยแผ่ บอกต่อแก่จิตทั้งหลาย เพื่อลูกทั้งหลาย จะได้รับการฉุดช่วย การช่วยเหลือจากธรรมกึ่งพุทธกาล จากหนทางสู่ความพ้นทุกข์ ที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ ในยุคกึ่งพุทธกาลนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ